หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคสองเยี่ยกวนประพันธ์นอนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมันเล่มที่สิบเอ็ดตอนเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ หยางหลิงดื่มชาเขียวถ้วยหนึ่งจากนั้นเดินเข้าห้องนอนถอดชุดยาวชั้นนอกออก คงเหลือแต่เสื้อกางเกงชั้นในล้มตัวลงบนที่นอนนี่เป็นข้างที่นอนที่ก่อไฟอยู่ข้างล่างฟูกที่นอนไม่อ่อนไม่แข็งพอล้มตัวลงนอนสามารถคลายความเมื่อยล้าหยางหลิงบิดขี้เกียจคราหนึ่งดึงผ้าห่มเบาบางมาคลุมเอวดวงตาปิดลงทีละน้อย อาหารโอชะสุรากลมกล่อมผู้กล้าดื่มกินอย่างเต็มที่จากนั้นอาบน้ำเดินทอดน่องดื่มชาถ้วยหนึ่งแล้วล้มตัวลงบนเตียงเป็นความรื่นรมถึงเพียงไหนผ้าห่มฟูกที่นอนแม้มัดเย็บจากผ้าฝ้ายแต่ก็สะอาดสะอ้านคล้ายแฝงความอบอุ่นของแสงแดดเพียงขาดสตรีที่หอมกลุ่นนางหนึ่งไม่เช่นนั้นสมควรเป็นชีวิตเช่นสวรรค์บนดินแล้วแสงอาทิตย์ลาลับกับเส้นขอบฟ้าทิ้งแสงสีแดงเรื่อที่ขอบฟ้านักรบอันเหี้ยมหาญหลายร้อยนายอาบแสงสีสนธยา ห้อมล้อมรถม้าเลิศหรูแบบผู้สูงศักดิ์ของมองโกมาถึงหน้าประตูที่ตั้งฐานที่มั่นวูเจ๋อเว่ยขบวนรถและม้าหยุดที่หน้าประตูคล้ายแสดงป้ายผ่านทางต่อทหารเฝ้าประตูหลังจากพูดจาโต้ตอบประตูก็เปิดออกขบวนผู้คนลงจากรถจูงม้าเข้าสู่ค่ายใหญ่ตามกฎของค่ายทหารห้ามมิให้ขี่ม้าถึงแม้แม่ทัพฐานที่มั่นไม่รักษากฎข้อนี้แต่ทหารชายแดนเข้มงวดกวดขันต้องรักษากฎอย่างเคร่งครัด หลังจากที่นักรบคนสุดท้ายเข้าสู่ฐานที่มั่นประตูก็ปิดลงดังเดิม ทั้งปิดกั้นแสงสีสายันลำสุดท้ายเอาไว้หญิงสาวที่งามปานภาพวาดนางหนึ่งนั่งคุกเข่าอยู่ข้างกายหยางหลิงนางหันข้างหลบเลี่ยงจากแสงเทียนชื่นชมกับท่านอนของมันสายตาที่มองดูมันแฝงความสงบความนุ่มนวลยังมีความรักที่ลุ่มหลงชนิดหนึ่งหัวคิ้วของหยางหลิงขมวดมุ่นคล้ายกับยามหลับไหลยังมีความในใจอันใดหญิงสาวนั้นจึงยื่นนิ้วมือเรียวงามออกลูบไล้ใบหน้ามัน ทั้งลูบไล้ หัวคิ้วของมันให้คลายออกหยางหลิงพลันรู้สึกตัวลืมตาขึ้นยกมือขวาจับข้อมือข้างนั้นไว้ดวงตาทอประกายเกลี้ยวกล่อมแต่หลังจากงงงันวูบก็กลับกลายเป็นความอ่อนโยนนุ่มนวลหยางหลิงลุกขึ้นนั่งกล่าวด้วยความตื่นเต้นยินดีว่าวินเอ๋อ เป็นท่านท่านมาถึงแล้วเฉิงฉีวินนวดเฟ้นข้อมือที่ถูกบีบเค้นจนเจ็บปวดกล่าวตัดพ้อว่าท่านผู้นี้เร็วยิ่งเพิ่งพบหน้าก็วางอำนาจข่มขวัญหยางหลิงแซงกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าท่านฉวยโอกาสที่เราหลับไหลเข้าประชิดตัวยังดีที่เป็นเราหากว่าเป็น โจเม่งเต้วงเล็บชื่อรองของโจโฉ คงจ้วงแทงกระบี่ใส่แล้วเฉิงชีวินแย้มยิ้มหยาดเยิ้มออดอ้อนว่าระหว่างทางผู้อื่นเฝ้าครุ่นคิดถึงกระบี่ของใต้เท้าแทงใส่ร่างผู้อื่นนางไม่ทันกล่าวจบก็ถูกหยางหลิงสวมกอดไว้เฉิงชีวินหลับตาพลิ้มลงยกสองแขนขึ้นโอบรอบคอของหยางหลิงทั้งสองก็โอบกอดกันใต้แสงเทียนอย่างเงียบงันผ่านไปเนิ่นนานหยางหลิงค่อยคลายมือออกฉุดดึงนางเข้ามายังอ้อมอกเฉิงฉีวินก็ล้มตัวลงมายังอ้อมอกมัน เงยหน้าขึ้นมองดูมันลูบคลำสากเคราใต้คางมันกล่าวเสียงหยาดเยิ้มว่าใต้เท้าคิดถึงเราหรือไม่ ในเสียงยั่วยวนของเฉิงฉีวิน นิ้วมือของหยางหลิงก็เลื่อนไหลไปตามสัดส่วนอันงดงามบนเรือนร่างของนางกล่าวขึ้นว่า เราเหล่าแหย่คิดถึงท่านนักคิดถึงที่นี้ ที่นี้ที่นี้เมื่อมือของมันลูบไหลต้นขาของเฉิงฉีวินก็ถูกเท้าอันกลมกลึงทั้งคู่หนีบเอาไว้ เฉิงฉีวินคล้ายยิ้มไม่เชิงยิ้มปากส่งเสียงหอบหายใจเบาๆนางสวมชุดขี่ม้าของสตรีร่องท่อนบนสวมเสื้อแพรสีฟ้าท่อนล่างใส่กระโปรงต่วนสีชมพูยามนี้นอนหงายอยู่ในอ้อมอกของหยางหลิงยิ่งขับอกอูมทั้งคู่ตั้งตรงขึ้นมาเฉิงฉีวินกล่าวว่าใต้เท้าผู้อื่นก็คิดถึงท่านหยางหลิงหัวเราะเบาๆกล่าวว่า <laughs> อย่างนั้น อย่างนั้นหรือท่านคิดถึงที่ใดของเรา ดวงตาของเฉิงฉีวินยิ้มปานจะหยดออดอ้อนว่าคิดถึงที่นี้ของท่าน กล่าวพลางก็ล้วงมือเข้ามาในกางเกงของหยางหลิงเกาะกุมจุดสำคัญของมันไว้อย่างแม่นยำหยางหลิงฝืนยิ้มออกมาในเหล่าภรรยาอนุภรรยาเมื่ออยู่บนเตียงเอ่ยถึงความอุกอาจถึงกับยังกล้ากว่ามัน คงเป็นเฉิงจีวินผู้นี้แล้วหากต้องการให้นางขวยเขินเอียงอายคงต้องให้นางเสแสร้งแสดงออกมาเมื่ออยู่ร่วมกันสองต่อสองเฉิงจีวินไม่ว่าแสดงบทสูงสง่าบริสุทธิ์อ่อนเยาว์เร่าร้อน เถื่อนดิบล้วนสมจริงสมจัง ปราศจากช่องว่างจุดอ่อนอันใดแต่วันนี้พบพานหลังแยกจากกันมานานคุณหนูเฉิงไม่มีความอดทนถึงเพียงนั้นแล้วมืออันเรียวงามของนางปลุกกระตุ้นด้วยความชำนาญหยางหลิงก็บังเกิดความรู้สึกที่เป็นสุข ร่างท่อนล่างพองโตแข็งตัวขึ้นมาสร้างความยินดีแก่เฉิงฉีวินจนหัวรอกคิกคักดังเจ้ยแจ้วหยางหลิงขบเคี้ยวเคี้ยวฟันร้องคำหนังปีศาจร้าย พลางก็แยก สองมือออก หน้าอกที่คล้ายสลักสลา จากหยก ของเฉิงฉีวินก็โผล่พ้นออกมาถูกมืออันใหญ่โตทั้งคู่ก่อกลุ่มไว้ระหว่างซอกนิ้วเผยเห็นปลายถันสีแดงทั้งสองจุดภายในห้องบังเกิดเสียงครวญครางดังขึ้นดำเนินเป็นเวลานานใต้เท้าเราแย่เกอเกอโอ้โปรดอภัยละเว้นเราเถอะเฉิงฉีวินผมยุ่งสยายใบหน้าแดงสดใสนอนคว่ำอยู่บนเตียงส่งเสียงอ้อนวอนขอร้องออกมาหยางหลิงที่มึนเมาเพิ่งตื่น ประคองตะโพกอันกลมกลึงของนางไว้จัดการนางจนมีสภาพราวกับเรือน้อยกลางคลื่นลมเฉิงฉีอินไม่อาจใช้ท่อนแขนยันร่างไว้ได้แต่ใช้ข้อศอกหัวเข่ากดใส่ข้างที่นอนจนเดือนเต็มดวงลอยเด่นขึ้นมาเฉิงฉีอินพร่ำบอกว่าแย่ผู้อื่นพอแล้วอืมหยางหลิงพลันสั่นกระตุกอย่างรุนแรงเฉิงฉีอินคล้ายลูกหนังที่ถูกปล่อยลมออกนอนฟุบอยู่บนเตียงใช้ท่อนแขนหนุนร่างอ้าปากส่งเสียงหอบหายใจหยางหลิงพักผ่อนอยู่ครู่หนึ่งก็พลิกตัวไปด้านข้างยกมือตบตะโพกที่เปียกชุ่มด้วยหยาดเหงื่อยิ้มพลางแล้วกล่าวว่ายังกล้าต่อแยเราเหล่าแยอีกหรือไม่เฉิงฉีวินถูกตบ จนตะโพกพลิ้วไหวนางแค่นเสียงคำหนึ่งกระทั่งเรี่ยวแรงโต้ตอบก็ไม่มีหยางหลิงบีบคางของนางกล่าวว่าวินเอ๋อเราเหล่าแยมีเรื่องหนึ่งขบคิดไม่เข้าใจตลอดมาเฉิงชีวินยังไม่อาจเรียกขวัญวิญญาณคืนสู่ร่างได้แต่ลืมตาปลีปลือขึ้นมองดูหยางหลิงส่งเสียงดังอ้อเป็นเชิงถาม หยางหลิงกล่าวว่าที่เคลื่อนไหวไม่หยุดเปลืองเรี่ยวแรงมากมายเป็นเราท่านไฉนยังเหน็ดเหนื่อยกว่าเราอีกเฉิงชีวินเหลือกตาขึ้นแค่นเสียงคำหนึ่งยกมือขึ้นมาแต่ไม่มีเรี่ยวแรงตีมัน หากคว้านิ้วมือของมันอ้าปากกัดใส่ ริมฝีปากพอกระทบถูกนิ้วมือของมันก็เปลี่ยนเป็นอมนิ้วเอาไว้กรอกตาหยาดเยิ้มคราหนึ่งส่งความวาบวิวหวั่นไหวแก่หยางหลิงเฉิงชีวินพลันพลิกตัวโผเข้ากอดอกของมัน แนบแก้มที่ร้อนเผากับหน้าอกมัน เสียดสีสัมผัสเบาๆหลังความสุขสมทั้งสองเปลี่ยนเป็นคลอเคลียกัน ท่านแจ้งผ่านทางทหารบอกใบ้ต่ออินฉีว่า หากทัพเสื้อขาวของสตรีแดงจับมือกับนางเพื่อจัดการกับป๋อเอียนราชสำนักจะไม่ก้าวก่ายกระมัง ทั้งสองชำระร่างกายหยางหลิงหนุนผ้าห่มโอบร่างเรียบลื่นของเฉิงชีวินกับอ้อมอกเท้าข้างหนึ่งบัดเดียวลื่นไหลผ่านข้อเท้าอันกลมกลึงของนางบัดเดียวเสียดสีกับตะโพกต้นขาของนาง พลางก็เอ่ยปากถามไทย เฉิงชีวินส่งเสียงดังอืมแล้วกล่าวว่าราชสำนักย่อมไม่ก้าวก่ายหากยินดีให้เกิดขึ้นอีกประการผู้ใดกล้าสร้างความลำบากแก่อิงเอ๋อเม่ยจือของท่านเสียงฉาดมือของหยางหลิงตบตะโพกของนางคลาหนึ่ง เฉิงชีวินอุทานออกมา จากนั้นตอบโต้โดยการกัดหัวนมมันคลาหนึ่งจากนั้นเฉิงชีวินก็แยกแยะว่า ยามอยู่บนทุ่งหญ้าเพราะเพื่อความอยู่รอดบางครั้งต้องจ่ายค่าตอบแทนด้วยชีวิตชีวิตอันโหดร้ายทารุณเช่นนี้สร้างแนวความคิดแก่ชาวมองโกเพียงยกย่องขุมกำลังที่กล้าแข็งพวกมันก็ไม่เพียงปล้นชิงชายแดนของต้าหมิงแท้จริงแล้วยังแย่งชิงวัวแพะแย่งชิงอาหารกันเองผู้เข้มแข็งเป็นประมุขผู้อ่อนแอก็ตกเป็นทาสท่านพอปราบพิชิตมันท่านจะเป็นประมุขของมันสตรีแดงกอบไปด้วยขุมกำลังอันกล้าแข็งที่ไม่มีผู้ใดกล้าดูแคลนนี่เป็นเหตุผลที่ทุกฝ่ายคิดดึงตัวนางเข้าร่วมนางมิใช่ชาวมองโกก็เป็นเหตุผลที่ทุกฝ่าย คิดดึงตัวนางเข้ามาอย่างวางใจขณะเดียวกันสตรีแดงสามารถย่างเท้าบนทุ่งหญ้ามองโกได้ครอบครองทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์และชนเผ่าจำนวนมากเพราะว่าเบื้องบนของนางยังมีป๋อเอียนทำให้คนเลี้ยงสัตว์ชาวมองโกยากที่จะตั้งประจันหน้ากับนางตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแตกหักกับป๋อเอียนแล้ว หากว่านางคิดอาศัยความได้เปรียบนี้อีกต่อไปก็จะต้องเสาะหาผู้นำอันชอบธรรมคนใหม่อย่างนั้นคนเลี้ยงสัตว์ที่ได้ประโยชน์จากการปกครองของนางก็จะอยู่ภายใต้การปกครองของนางอย่างวางใจจวบกระทั่งยอมอ่อนน้อมโดยสิ้นเชิงหยางหลิงใช้ความคิดใคร่ครวญแล้วกล่าวมิผิดท่านกล่าวถูกต้องแผนการควรปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์สี่คุ้มกันของนางชั้นนี้ตอนแรกเพียงสร้างความงงงวยแก่หัวไซป๋อเอียนและอีปูล่าตอนนี้เมื่อมีประโยชน์ที่ดีกว่านี้ก็สมควรให้นางพลางตัวต่อไปหากว่าสามารถจับมือกับฐานที่มั่นตัวเอียนโดยไม่เปิดเผยสถานะว่าเป็นทัพหมิงหากว่าดำเนินการอย่างแนบเนียนอาจจะผนึกกำลังกับหัวไซและชนเผ่าวาลาจัดการกับป๋อเอียนป๋อเอียนจะอย่างไรสืบเชื้อสายตระกูลทองคำเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของชนเผ่าตาต้าเป็นศัตรูคนสำคัญของชนเผ่าวาลาสามารถเกิดความร่วมมือเช่นนี้ได้โดยง่ายหากว่าเป็นเช่นนั้นที่หลังจากมีที่ทำการเหลียวตรงตูซือกับนู่เออการหนุนหลัง พวกเราสามารถอาศัยการคุ้มกันกับฐานที่มั่นตัวเอียนครอบคลุมทุ่งหญ้าขนาดใหญ่เมื่อถึงเวลานั้นอินฉีหนีอ๋องก็จะทำศึกกับหัวไซแล้วอีปูล่าทำการขจัดภัยซ่อนเร้นบนทุ่งหญ้าโดยสิ้นเชิงเฉิงฉีอิ่นผงกหัวขึ้นถามอย่างจริงจังว่าใต้เท้าท่านตกลงใจผลักดันนางแล้วหยางหลิงกล่าวว่าการใช้กำลังเข้าปราบพิชิตส่งทหารเข้าควบคุมอพยพประชากรแทรกซึมทางการค้าหลอมรวมทางวัฒนธรรมกลืนกลายทางชนชาติเป็นภารกิจอันหนักอึ้งหนทางก็ยาวไกลคิดบรรลุขั้นตอนเหล่านี้อย่างเร็วต้องใช้เวลาหลายสิบปีก่อนที่จะดำเนินการให้เป็นจริงพวกเราต้องการคนที่เชื่อฟังและยอมร่วมมือคนหนึ่งเพื่อจัดการกับป๋อเอียนหัวไซอีปูล่าอินฉีไม่มีผู้ใดเหมาะสมกว่านางอีกค่อยๆดูไปเถอะอาจบางทีเราคิดอ่านง่ายดายเกินไปความจริงแล้วหากให้อิงเอ๋อยืนอยู่ฝ่ายอินฉีหนีอ๋องอย่างเปิดเผยคิดรวมกำลังฐานที่มั่นตัวเอียนซึ่งต่างจิตต่างใจจัดการกับป๋อเอียนยังไม่ง่ายได้เฉิงฉีอินขบริมฝีปากแล้วกล่าวว่าอินฉีหนีอ๋องจัดงานชุมนุมนาตามู่เพื่อเลือกคู่ครองย่อมต้องได้รับความสนใจจากผู้กล้าทุกสารทิศป๋อเอียนกับหัวไซและพวกก็ไม่อยู่นิ่งเฉยขณะที่นักสู้ผู้กล้าทุกเส้นทางมาชุมนุมกันหากพวกเรานึกหาวิธีการอาจตักตวงผลประโยชน์ได้หยางหลิงลังเลขึ้นมาเฉิงฉีอินกล่าวอย่างคลุมเครือแต่หยางหลิงเข้าใจในความหมายของนางซึ่งต้องการให้ใช้แผนยุยงตอกลิ่มสร้างความขัดแย้งยุแย่ให้แตกแยกถึงกับลอบสังหารทำให้การชุมนุมที่คลึกครื้นสนุกสนานกลายมาเป็นเหตุการณ์นองเลือดบีบบังคับให้ฐานที่มั่นตัวเอียนรวมตัวกันชนเผ่าต่างๆก็ไม่ทันตั้งตัวต้องถูกลากเข้าสู่สงครามอย่างนั้นสตรีแดงที่มีสภาพเช่นปลาได้น้ำเป็นกำลังหลักที่อินฉีหนีอ๋องต้องพึ่งพาแต่เช่นนี้ขัดกับหลักการของหยางเหลียงที่ไม่ทำศึกซึ่งปราศจากความมั่นใจมีหนำซ้ำยากรับประกันว่าชนเผ่าที่ไร้ความผิดที่มาร่วมงานชุมนุมไม่ถูกม้วนเข้าไปสร้างความไม่สบายใจแก่หยางหลิงอยู่บ้างแต่หากไม่ทำเช่นนี้เพียงใช้วิธีการตามปกติฐานที่มั่นตัวเอียนต้องใช้เวลานานเท่าใดค่อยเกิดความสามัคคีภายในผนึกกำลังรับศึกภายนอกได้ หากขั้นตอนนี้ยาวนานเกินไปชนเผ่าวาลาเปิดฉากโจมตีสตรีแดงป๋อเอียนอาจนิ่งดูได้ถึงกับกระหน่ำซ้ำเติมอย่างนั้นสตรีแดงจะทำอย่างไร ให้นางถอยร่นไปทางตะวันออกเข้าสู่พื้นที่นู่เออการหรืออย่างนั้นหนึ่งนั้นอาจเปิดเผยความลับว่านางเป็นบุคคลที่ราชสำนักหมิงส่งมาหาไม่ก็ลากทัพหมิงซึ่งต้องพักฟื้นอีกปีสองปีเข้าสู่สงครามหากไปทางตะวันตกจะเป็นชนเผ่าวาลา ลงใต้ก็เป็นป๋อเอียนส่วนตะวันออกคือทัพหมิงซึ่งไม่สามารถช่วยเหลืออย่างเปิดเผย หากว่าขึ้นเหนือหยางหลิงใจเต้นระทึกขึ้นมามันจะไหนมองข้ามทางเหนือไปทางเหนือเป็นสถานที่ใด เป็นซีปอลี่ยา ซึ่งหมายถึงดินแดนไซบีเรีย ซีปอลี่ยาซึ่งมีขนาดเท่ากับประเทศจีนตอนนี้ดูไปเป็นพื้นที่รกร้างแท้จริงแล้วเป็นพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์มีป่าดงดิบที่กว้างใหญ่ไพศาลตลอดจนน้ำมันดิบก๊าซธรรมชาติถ่านหิน แร่เงินทองทองแดงและเหล็กจำนวนมาก ตอนนี้ที่นั่นยังเป็นประเทศเล็กๆหลายประเทศ ซึ่งเคยสังกัดจักรวรรดิมองโกลขณะที่หลอซือวงเล็บชื่อเดิมของรัสเซียยังเป็นประเทศเล็กๆชั้นที่สามกระทั่งแคว้นคาซันคานยังรบชนะไม่ได้ยังไม่มีกำลังย่างเท้าเข้าสู่พื้นที่แถบนี้หากว่าในชีวิตเราสามารถปราบพิชิตชนเผ่าตาต้ากับวาลาซึ่งขวางอยู่ตรงกลางจะเป็นไรอย่างนั้นต้าหมิงสามารถรุกขึ้นเหนือครอบครองดินแดนซีปอลี่ยาทั้งหมดขยายอาณาเขตของประเทศจีนอีกเท่าตัวแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์จะเป็นวัตถุดิบในการสนับสนุนธุรกิจอุตสาหกรรมของต้าหมิงอย่างเต็มที่ ไม่เพียงนี้เท่านั้นตอนนี้เรือรบของต้าหมิงยังไม่สามารถข้ามไท่ผิงหยางไปวงเล็บมหาสมุทรแปซิฟิก แต่หากครอบครองดินแดนซีปอลี่ยาจะเป็นไรอย่างนั้นสามารถผ่านช่องแคบไปหลิงวงเล็บช่องแคบเบริงจนถึงอาลาซือเจียของเป่ยเม่ย วงเล็บ阿拉สกาทวีปอเมริกาเหนือเมื่อถึงเวลาอนุชนรุ่นหลังพอหมุนลูกโลกจะเห็นพื้นที่อันกว้างใหญ่ของประเทศจีนก่อนหน้านี้สายตาของมันไฉนจำกัดอยู่เพียงทุ่งหญ้านอกกำแพงใหญ่เท่านั้นหากข้ามทุ่งหญ้าแถบนี้ไปจะเป็นโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งกว่าจักรวรรดิหลอซือยังไม่มีปัญญาลุกล้ำมายังตะวันออก ซีปัญญากับภูเถาหยาก็เพิ่งอ้อมผ่านอีกด้านหนึ่งของโลก มาถึงมุมหนึ่งของหนันเมยซึ่งหมายถึงทวีปอเมริกาใต้ได้แต่ส่งกองเรือออกปล้นชิงที่นั้นยังมีผืนดินที่ยังไม่บุกเบิกอีกแถบใหญ่หยางเหลียงเลือดลมพลุ่งพล่านขึ้นมาเป้าหมายอันยิ่งใหญ่กว่านี้ปลุกเร้าความคิดต่อสู้ของมันขึ้นก่อนหน้านี้มันตั้งปณิธานพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมและการผ่านทั้งขจัดภัยรุกรานบนทุ่งหญ้าให้สิ้นซากหลังจากนั้นจะเป็นท่านอ๋องสำราญรมท่านหนึ่ง แต่ตอนนี้จิตใจกลับโบยบินไปไกลแสนไกล ชนชาติฮั่นมิใช่ไม่มีโอกาสปกครองดินแดนซีปอลิยาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นพวกทรงหนูสู้แพ้หลบหนีไปทางตะวันตกต้าฮั่นก็มีโอกาสยึดครองดินแดนซีปอลี่ยาแต่ตอนนั้นพื้นที่อันแห้งแล้งนั่นไม่มีคุณค่าให้คง กำลังทหารไว้จึงละทิ้งเองหลังจากที่ซูมู่เคยเลี้ยงแพะที่เปยไห่วงเล็บทะเลสาบใบขาวก็ปราศจากรอยเท้าของชาวฮั่นเหยียบย่ำลงไปอีกต่อมายุคถังรุ่งเรืองถังไทจงฮ่องเต้รบชนะถูเจียตะวันออกทัพถังก็มีโอกาสยึดครองดินแดนซีปอลิยาอีกครั้ง แต่กบฏอันลู่ซานนำความเสื่อมโทรม มาสู่ต้าถังชนชาติทางเหนือเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นใหม่ตอนนี้ขอเพียงปราบพิชิตชนเผ่าตาต้ากับวาลาหนทางเหนือใต้ล้วนเปิดโล่งคิดพิชิตแคว้นคานเล็กๆซึ่งสังกัดประเทศต้าหยวนคาน และครอบครองดินแดนซีปอลิยาอยู่นับว่าง่ายดายดุจพลิกฝ่ามือ เพื่อกิจการที่เป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่เกิดความมั่นคงสถาพรตลอดกาลนานไหนเลยเสียดายกับการเปิดฉากคานฆ่าฟันรอบหนึ่งเฉิงฉีวินได้ยินหัวใจของหยางหลิงเต้นอย่างทีเร็วอุณหภูมิบนร่างก็สูงขึ้น ต้องเกิดความหวั่นวิตกครุ่นคิดขึ้นเราสร้างความขุ่นข้องหมองใจแก่มันหรือที่เรามามันไม่ชมชอบเราลึกซึ้งชั่วร้ายเกินไป ได้ยินหยางหลิงเรียกว่าฉีอิน อืม เราจะทำตามวิธีของท่านใช้โอกาสของงานชุมนุมนาตามู่ไม่คำนึงถึงการจ่ายค่าตอบแทนอันใดบังคับให้ฐานที่มั่นตัวเอียนรวมตัวกันทำการยึดอำนาจของอินฉีหนีอ๋องเอาไว้จุดชนวนการศึกระหว่างป๋อเอียนกับหัวไซขึ้นเฉิงชีวินมองดูหยางหลิงอย่างตื่นเต้นสงสัยไม่เข้าใจว่ามันไฉนลิงโลดถึงเพียงนี้หยางหลิงกล่าวว่าวินเอ๋อ ท่านได้ชื่อว่าเป็น ขงเบ้งหญิงเจ้าอุบายความคิดให้ช่วยเราคิดอ่านวางแผนต้องการทำให้จงได้โดยไม่คำนึงถึงวิธีที่ใช้เฉิงชีวินกรอกตาตลบหนึ่งถามย้ำว่าไม่คำนึงถึงวิธีการใช้หรือ ถูกต้อง มาดว่าต่ำช้าไปบ้างชั่วร้ายไปบ้างก็ตาม ผู้สำเร็จกิจการใหญ่ไม่คำนึงถึงข้อปลีกย่อยเล็กน้อยเฉิงชีวินหัวร่อคิกคัก ค่อยคลายใจลงมีแต่หยางหลิงค่อยควบคุมบังคับนาง ขังนางอยู่ในกรงได้เมื่อหยางหลิงบอกให้นางลงมืออย่างเต็มที่ยังหวั่นวิตกอันใดนางยามปีติยินดีต้องเลิกคิ้วเรียวงามงอนิ้วดีดใส่วางขาของหยางหลิงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าใต้เท้าของเรานับว่าสมองโปร่งโล่งแล้วหยางหลิงสะดุ้งเฮือกร้องโอยคำหนึ่งท่านดีดใส่ที่ใดเฉิงชีวินแย้มยิ้มยั่วยวนกล่าวว่าจู่โจมจุดอ่อนของศัตรูหยางหลิงพอแก้ปัญหาคาใจก็กลับคืนสู่ความคึกคักมองดูเฉิงชีวินที่อยู่ตรงหน้ากล่าวด้วยความกระตือรือร้นยินดีว่าคราครั้งนี้ท่านคาดเดาผิดแล้วเรากัวกงเป็นนักพิชิตสงครามท่านไม่ทราบเราจงใจแสดงจุดอ่อนแท้จริงเป็นจุดแข็งของเราหรอกหรือพลางพลิกตัวกดทับเฉิงฉีวินอยู่ใต้ร่างเฉิงฉีวินรู้สึกว่า บริเวณท้องน้อยเผชิญกับอัคคีกลุ่มหนึ่งเป็นความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงถึงกับหน้าถอดสีแล้วกล่าวว่าเราแย่ท่านยังต้องการอีกผู้อื่นรับไม่ไหวแล้วรองรับไม่ไหวแล้วจริงๆหยางหลิงไม่แยแสสนใจยื่นมือพลิกร่างของเฉิงชีวินเฉิงชีวินพร่ำกล่าวอ้อนวอนว่าผู้อื่นไม่อาจทนทานรับได้เหล่าแย่ปล่อยปละละเว้นผู้อื่นเถอะนางคล้ายลูกสุนัขร้องครวญครางทางหนึ่งอ้อนวอนขอร้องทางหนึ่งใช้หัวเข่าคืบคลานไปเบื้องหน้าหยางหลิงโอบเอวนางเอาไว้รั้งดึงส่วนตะโพกมาทางด้านหลัง ตะโพกอันกลมกลึงจึงกระแทกกับต้นขาของมันแซงปล่อยปละละเว้นจากนั้นก็ดึงรั้งเข้ามาใหม่ เฉิงชีวินบิดสายเอวด้วยท่วงท่าทำนองที่แปลกประหลาดยุบเอวยกตะโพกประสานกับเสียงวิงวอนขอร้องปลุกกระตุ้นจนผู้คนเกิดความต้องการบทขยี้ทำลายขึ้นหยางหลิงถูกนางปลุกเล้าจนหน้าแดงราวอัคคีหายใจดังฟืดฟาดผ่านฉุดลากเฉิงชีวินมาถึงเบื้องหน้าราวเหยี่ยวโฉบลูกไก่บิดไขว้สองมือนางอย่างทารุณเฉิงชีวินหนีไม่รอดอีกได้แต่บิดตัวดิ้นรนนางปีศาจหนีกลับเล่นการละเล่นปลุกเร้าอารมณ์มันนี่เป็นเรือนร่างขาวผ่องยองใหญ่เอวคอดกิ่วดุดกิ่งหลิวตะโพกราวกับเดือนเต็มดวงเว่ยกัวกงถึงกับไม่หลับไม่นอนตลอดทั้ง คืน